สวัสดีครับพบกับผมนะครับตั๊กเชอรี่แจ้งวัฒนะนะครับ คลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่นี้เป็น Chery V23 นะครับ สี Silver ครับ หรือสีบอลเงินนั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Peak ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ จะได้ล้อขอบ 21 หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีนี้นะ จากสมัยก่อนเนี่ยไม่ชอบเลยสีเนี้ย <laughs> แต่พอได้ซื้อใช้สีนี้มา 1 คันครับ แล้วใช้งานมา 7 ปีครับ สรุปก็คือสีนี้เป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุดแล้ว <laughs> เป็นสีที่เวลาที่แบบโดนฝนหรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยเลอะครับ แล้วก็เวลาแบบเป็นรอยขนแมวหรือรอยอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยขึ้นครับ สีนี้เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆนะครับ เอาไปขัดเคลือบสีชักขัดชักเงาขัดขี้ไคลสักปีละครั้งเนี่ยโอ้โหสีนี่คือฉ่ำเหมือนแบบ เหมือนเพิ่งทำสีเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะโหต้องบอกว่าสี Silver เนี่ยเป็นสีที่ผมเนี่ยชอบเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบจริงๆ บางคนก็อาจจะชอบสีอื่น ก็ยังไงก็ยังไงผมก็แค่แชร์ในด้านที่ความประทับใจของผมแล้วกันนะครับ สี Silver แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเนี่ย ผมว่าเขาเป็นสีที่ดูแบบพรีเมียมดีครับ พอมาเป็น Chery V23 สี Silver เนี่ยต้องบอกว่า สีมันดูพรีเมียมดีนะ ผมว่ามันคำว่า Born to Play ที่เป็นสโลแกนของรถรุ่นนี้มันก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบ เหมือน toy car อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่พอเป็นสี Silver เนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันเป็น Luxury car นะครับ เออมันดูเป็นรถพรีเมียมนะนี่ครับ ให้ดูเลยครับสี Silver ส่วนคันนู้นจะเป็นสีเขียวครับ คันนู้นมันก็จะเป็นโทนแบบแนวแบบ camping อ่ะมันก็มีแบบมันก็ดูหล่อของเขาอ่ะมันก็สวยมีเสน่ห์ของเขานะซึ่งสีเขียวสีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสีเขียวสีหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าก็จะมีเขียวอีกโทนหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าของแบรนด์ยุโรปเขานะครับ สีเขียวอันนั้นก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยแต่ผมให้ดูเลยว่าสี Silver เนี่ยสวยนะครับ เวลาติดฟิล์มนะ เอาไปติดฟิล์มเนี่ยรถมันก็จะแบบฟิล์มกระจกมันก็จะดำใช่ไหมแล้วมันก็จะตัดกับสี Silver แล้วมันก็จะตัดกับพวกเส้นสายขอบสีดำอะไรพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้รถดูสวยขึ้นไปอีกอ่ะผมก็เลยแบบค่อนข้างที่จะชอบครับ แล้วก็ตัวลายล้อแม็กเนี่ยที่เป็น 5 ก้านแบบนี้ครับ จริงๆล้อตัวนี้มันเป็นล้อแบบอารมณ์เหมือนพวก muscle car ครับเหมือนรถเรโทรสมัยก่อนอ่ะเหมือนพวก American car อะไรเงี้ยที่มันจะเป็น 5 ก้านอ่ะเหมือนล้อรถที่วินดีเซลที่ The Fast ขับอะไรเงี้ยครับมันจะเป็น feel ประมาณแบบนั้นแหละครับ แต่พอมันเป็นล้อขอบ 21 เนี่ยล้อมันใหญ่ใช่ไหมครับเขาก็จะทำก้านให้มันใหญ่ตามนะครับ มันก็เลยดีไซน์มันก็จะดูแบบแตกต่างกับจากตัวนั้นหน่อย ซึ่งตัวนั้นมันจะเป็นล้อขอบ 15 นะถ้าผมจำไม่ผิด 15 16 17 อะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกนะครับ ประมาณนี้ นะครับมันก็จะเลยดูหล่อครับ แล้วมันก็เป็นล้อที่ดีไซน์แบบไม่ได้เน้นเรื่องรถไฟฟ้าเลยที่จะต้องแบบเป็นลายแบบเรียบๆเพื่อเน้นแบบลู่ลมหน่อยอะไรเงี้ยที่ไม่กินพลังงานมากอะไรมากเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบมันอาจจะตัวเลขเคมันอาจจะวิ่งไม่ได้สูงมาก เพราะว่า พวกล้อรถมันก็มีปัจจัยเหมือนกันตัว body รถก็มีปัจจัยเหมือนกันนะครับหลายคนยังเข้าใจผิดว่าโอ้โหเนี่ยเสียดายให้แบตมาเล็กไปหน่อยคือเขาจะเอาตัวระยะทางเป็นที่ตั้งครับว่าเห็นว่ามันวิ่งได้แค่430แต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวนี้แบตเตอรี่มัน 81.7 กิโลวัตต์นะแล้วมันเป็นแบตที่เป็นแบตแบบ แบตมันดีอะแบตมันอึดอะมันไม่วูบอะแบตตัวเนี้ย NMC เนี่ยผมก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันดีแล้วก็ระยะทาง430เนี่ยมันเป็นสภาวะรวมครับนั่นหมายถึงว่าเขาเฉลี่ยแล้วว่าทั้งวิ่งเร็วด้วย110กิโลเมตรแล้วก็วิ่งที่80ด้วยมันก็เลยตัวเลขมันจะออกประมาณนั้นซึ่งถ้าเราขับเร็วแน่นอนมันไม่ถึง430อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราขับช้านะครับ80วิ่งงานในเมืองอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าตัวเลขดีนะครับในเมืองที่หมายถึงว่าไม่ใช่รถติดนะไม่ได้รถติดแบบในกรุงเทพเรานะ ความเร็วต่ำอะไรเงี้ยเอ้ยมันประหยัดเลยล่ะผมบอกเลยมันประหยัด นะครับดีไม่ดีตัวเลขมันได้เกินด้วยอย่างที่ช่องหนึ่งเขารีวิวไว้ตัวเลขเคมนะครับวิ่งได้500เฉยเลยนะครับงงมากถ้าใช้ความเร็ว80นะครับนั่นก็คือเป็นการเก็บสถิติของเขามาให้แล้วไงครับแต่คนก็จะงงว่าเฮ้ยมันจะเกินระยะที่เคลมได้ไงก็คือหลายท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจ หลายท่านจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการคำนวณพวกนี้นะครับว่ามันหลักการคำนวณยังไงอะไรพวกนี้ ก็เลยให้ข้อมูลอีกด้านนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่มีความกังวลใจแล้วก็การชาร์จเนี่ย ใช้เวลานะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้ 80% แล้วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เหลือ 30% แล้วไปชาร์จให้ได้ 80% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 25 นาทีบวกลบนะครับไม่ได้นานครับผมบอกเลยไม่ได้นานนะขับรถสัก2ชั่วโมง แวะพักผ่อน รีแลกซ์ร่างกายล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำก็ใช้เวลาก็จะ20นาทีแล้วครับ มันก็แทบคือเราแทบจะไม่ต้องรอแล้วเราก็สามารถเดินทางต่อได้เลยผมว่าการรอกาแฟ ยังอาจจะนานแทบกว่าจะนาน20นาทีเลยก็ได้แต่เราจะรู้สึกว่าไม่นานแต่จริงๆพอเราจับเวลามันก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีขาวครับที่รถก็มาลงอยู่เรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้าก็จะมาลงอีกนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้รถ นะครับไม่พอจำหน่ายนะครับต้องบอกว่าไม่พอนะครับลูกค้าที่จองเอาไว้เนี่ยแล้วรถมาลงเนี่ยมันไม่พอกับจำหน่ายจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าที่จองเอาไว้เนี่ยยังไงก็โทรหาผมได้เลยที่ 0993989146 นะครับตักณัฐนันท์ยินดีให้บริการนะครับอันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับที่เตรียมส่งมอบเย็นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเตรียมส่งมอบเลยนะครับลูกค้าก็มาแบบเอาจริงๆลูกค้าเคสเนี้ย จองประมาณ 10 โมงรับรถวันนี้เลยนะครับรับรถตอนเย็นเลยนะ นี่ครับคือซื้อเลยซื้อสดเลยนะครับรับรถเลยติดฟิล์มเลยเห็นไหมฮะเนี่ยพอสีบอลเงินนะเวลาติดฟิล์มเห็นไหมสวยมากนะครับฟิล์มเซรามิกคันนี้ติดฟิล์มเซรามิกด้วยนะคันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มด้วยนะครับคันนี้นะครับซื้อฟิล์มเพิ่มอย่างดีเลยนะนี่นะครับก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะมองข้างในไม่เห็นเลยเห็นไหมแต่เวลาอยู่ข้างในมองออกมานี่คือโปร่งโล่งสบายมองเห็นได้ง่ายนะครับนี่นะครับนี่ลูกค้าซื้อตัวดีเลยเห็นไหมฮะนี่นะครับ นี่ครับลูกค้ามีศักยภาพซื้อครับนี่ครับ นี่ครับราคาแบบราคา 900,000 น่ะได้ขับเคลื่อน4ล้ออ่ะคุณ มันหาไม่ได้แล้วอะแล้วรถได้หน้าตาหล่อแบบเนี้ย เนี่ยได้หน้าตาแบบเป็นทรง boxy อะเป็นทรงแบบทรงกล่องแบบเนี้ย สมัยก่อนนะเอารถเข้าป่าจะเล่นรถแบบนี้ทั้งทีนะโหจ่ายเป็นล้านนะรถป้ายแดงอะมีเป็นล้านอะ แล้วส่วนใหญ่ไม่ได้ประหยัดน้ำมันเลย <laughs> กินน้ำมันโฮกๆนะต่อให้เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบก็เหอะ ผมบอกเลยบริโภคน้ำมันน่ะตัวเลขตัวเดียวอะผมบอกเลยนะครับ นี่ครับแต่ว่าพอวันนี้เรามาราคา 900,000 มีทอนเนี่ยได้ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยได้ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โฮแล้วหน้าตาหล่อแบบนี้โอ้โฮมันจะไม่แตกได้ไงล่ะครับตลาด ลูกค้าเนี่ยโอ้โฮสนใจกันเยอะมากนะครับ นี่ครับแต่ก็มีลูกค้าบางท่านก็เอาไปเปรียบเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งของเขาอันนี้ผมก็เข้าใจอันนี้มันแล้วแต่นานาจิตตังจริงๆมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนมันแล้วแต่เงินในกระเป๋าของแต่ละคนจริงๆครับว่าใครสะดวกแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันก็มีคนที่เขาพร้อมจ่ายอะเขาก็พร้อมซื้ออะเขาชอบอะคนที่เป็นเล่นสายแบบสาย Boxy มานานนะสายลึกพวกเนี้ยรถ SUV รถเที่ยวป่าอะไรเงี้ยโอ้โฮผมบอกเลยเขาซื้อโดยไม่คิดเลยอะดีกว่าเขาเอารถยุโรปไปเข้าป่าแล้วเวลา service ทีซ่อมทีโอ้โฮ แพงมากอะผมบอกเลย แต่พอมาเป็นตัวเนี้ยโอ้โฮราคาเข้าถึงได้ครับแค่ 900,000 อย่างเงี้ย โอ้โฮเอาไปเที่ยวเอาไปอะไรไม่ต้องคิดเยอะใช้งาน 3-4 ปีเบื่อๆก็ไม่ขาดทุนน่ะผมบอกเลยอะดีกว่าซื้อรถคันเป็นล้านเอาไปเข้าป่าพวกนั้นโอ้โฮราคาเสียหมด นะครับรถพวกนั้นน่ะเอาจริงๆซื้อมา 5-6 ล้านนี่ไม่กล้าเอาเข้าป่าหรอกโอ้โฮเป็นผมผมก็ไม่เอาเข้าหรอกผมบอกเลย <laughs> เสียดายรถสงสารรถนะครับรถมันแพงเกินนะครับก็ต้องเอารถแบบนี้แหละเอาไปใช้นะครับมันถึงจะแบบ make sense กว่าเนาะมันถึงจะแบบไปให้เที่ยวให้ได้สุดกว่า กล้าผ่านอุปสรรคที่เกิดขึ้นข้างหน้าได้มากกว่า ระบบ ground clearance ก็สูงนะครับ 21 เซนลุยน้ำได้ 60 เซน แล้วก็เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ กันชนด้านหน้า กันชนด้านหลังนะครับ ออกแบบมาให้เจอแบบมุมปะทะและมุมจากนะครับ สามารถที่จะไต่ทางลาดชันได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่แบบโหที่สุดแล้วนะครับ น่าใช้มากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ Boxy สวยๆ เท่ๆ แบบนี้สักคันนะครับ โทรหาผมได้เลยณัฐนันท์แจ้งวัฒนะนะครับ 099-398-9146 นะครับ ตั๊กณัฐนันท์ยินดีให้บริการนะครับผมนี่นะครับ นี่นะคันถัดไปก็เป็นสีเขียวนะครับ ตัว Peak หมดเลยขับ4หมดเลยนะครับ แล้วก็คันถัดไปทางนู้นก็เป็นสีดำตัว Peak เหมือนกันโหสีดำก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นดำได้แบบโหหล่อเท่มากนะครับ เป็นดำแบบ Black Edition เลยนะดำดำหมดเลยนะครับ ไม่มีสีไหนหลุดเพี้ยนออกมาเลยนะครับ แล้วพอไปติดฟิล์มดำนะโหยิ่งหล่อไปกันใหญ่เลยทีนี้นะครับ นี่นะครับยังไงก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแต่ไม่รู้ว่าเลือกสีอะไรดี ก็ยังไงจริงๆก็มาดูตัวจริงที่โชว์รูมจะดีกว่านะครับ รถ test เราตอนนี้ก็มีไว้บริการแล้วนะครับ คิวไม่เยอะแล้วนะตอนนี้นะครับ ยังไงก็มาจิ้มได้เลยครับ ชอบคันไหนมาจิ้มได้เลย แล้วอยากได้รับรถด่วนยังไงก็โทรหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ แต่วันนี้วันที่ 2 ตุลาคมนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้รถยังพอจัดสรรได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวต้องอัปเดตคิวรถกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงตักณัฐนันท์ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Motor Life Channel ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ